ก็ขอแสดงความยินดีกับหลายๆท่านนะครับที่ได้รับการชำระเงิน นะครับจากแพลตฟอร์มของ Facebook หรือแพลตฟอร์มอื่นๆ นะครับผม ส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมก็ กระท่อนกระแท่น นะครับกระท่อนกระแท่น ยอดเหรียญวิ่งช้ายอดวิวก็น้อยนะครับอันนี้จากประสบการณ์ของตัวผมเองนะครับและจากประสบการณ์ที่ เข้าไปดู อาจารย์หลายๆช่องหลายๆแพลตฟอร์ม นะครับท่านออกมานำเสนอให้สาระความรู้แบ่งปัน ให้กับเรานะครับหลักๆนะครับตรงมากเลยก็คือเนื้อหาของเรานะครับไม่เป็นที่ น่าสนใจ นะครับ ยอดวิวมันก็เลยน้อยคนเข้ามาดูน้อย ยอดเหรียญก็ น้อยเป็นธรรมดานะครับ ทำอย่างไร นะครับทำอย่างไรจะให้ยอดเหรียญ ขยับ เร็วขึ้นยอดวิวสูงขึ้นก็แน่นอนนะครับ คิดเนื้อหาใหม่แล้วก็ทำเนื้อหาที่แปลกแปลกแหวกแนวหน่อย นะครับที่ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำกับช่องอื่นๆนะครับก็มีโอกาสยิ่ง ในการที่จะทำให้ช่องเรา โตขึ้นยอดวิวสูงขึ้น นะครับ เพราะว่าอะไร คู่แข่งขันเยอะ นะครับความเสี่ยงก็เยอะ นะครับผมโอกาสที่คนจะเข้าไปดูหลายๆช่องมันก็ มีเยอะนะครับส่วนช่องเราเนี่ยเราย้อนกลับมาดู ในเนื้อหาของเรา ซึ่งทำเหมือนของเขา แล้วก็มาดูประสิทธิภาพ นะครับในเรื่องของเสียงในเรื่องของภาพ คมชัดไหมอะไรยังไงมันปัจจัยหลายๆอย่างมารวมกันนะครับฉะนั้นก็มีอยู่วิธีเดียวคือ คิดต่อ นะครับคิดต่อแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆลองดูนะครับทำสิ่งใหม่ๆลองดูแล้วก็ขยันไปศึกษา หาความรู้ ในแต่ละแพลตฟอร์มแล้วก็เข้าไปดูไปชมไปฟัง อาจารย์หลายๆท่าน แนะนำ นะครับมาปรับประยุกต์เปรียบเทียบ แล้วก็ ปฏิบัติในช่องของเราลองดูนะครับก็ขอให้ ทุกๆท่านนะครับ สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปแล้วก็พยายามต่อไปมันคือ รายได้ที่อยู่ในอากาศ อาจจะเป็นรายได้หลักในอนาคตเลยก็ได้ นะครับอันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม ก็ สวัสดีนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มา พูดคุยกับทุกท่าน